เอามาเลยลูกเอามาเลย
เอ๋
ระวังชนน้องนะคะ
ไหนอยู่ไหน นู่น นั่นนั่นอยู่นั่น
อีกตัวไม้อีกตัวไม้อีกตัวไม้ มีอีกตัวหนึ่งอยู่เนาะตัวหนึ่งตัวที่มันบินดีๆนะไปไหนแล้วตัวบินดีๆนะ ไหนตัวที่มันบินดีๆมันตกอยู่ฝั่งไหนแล้วลูก
ไม่ ไม่เห็น
อันนี้ ตัวที่หนูวิ่งตามไป
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
เออนั่นแหละตัวนี้มันบินดี ว้าย ไม่จะร้อง
เยอะเยอะเยอะ
ปกป้อง ลองดู
อ่า เดี๋ยวมันจะเกาะตานะนะ เออ
แยกคนละทาง ใส่ใส่
นี่
ปกป้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลองดู
นี่หนูพี่ ว้าย นู่นนู่นเกาะเสื้อแล้วหนู
เอา
ไหนแม่คะ
ระวังใส่บ้าง นี่นี่นี่
พอแล้วลูก นี่นี่มาเล่นใกล้ๆนี่อยู่นี่ลูก ปกป้อง เนี่ยแมงอยู่นี่ นั่นน่ะ
นี่นี่ปกป้องนี่
โน่นอยู่บนหมอนลูก
นี่นี่
เห็นยัง
เออ
อืม แมง
แมงจ้า
แมง อืม ด้วง
อ้าวอ้าวอ้าวไปไหนละ
ไม่ทำให้มันบินหรอกโอ้น้องกลัวน้องกลัว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว พี่ปัน พี่ปัน ปันพี่ปัน
มันจะตายมันจะตายลูกอย่ากระ
ไปปิดประตูครัวเลยลูก
ทำอย่างนั้น
ฮะ
ปิดประตูครัว
ไม่เอาไม่เอา
วิววิวนั่นน่ะโอ้ยอันนี้มันไม่บิน
น่ะ มันจะตายไม่เอา
มันจะอืมไม่เอา ไม่เอา
อ่ะปกป้องดู
อืม
กูอะไรนี่
อืม
เออว้าว
ด้วง
นี่
แมงคาม
ดูว้าว ปกป้องจับตรงนี้ดิ
เหมือนด้วงเลยเหมือนตัวนี้เลยแต่มันเป็นตัวเล็กๆอ่ะ
ว้า จ๊ะเอ๋
ย่าน
จ๊ะเอ๋
โอ้พอแล้วลูกแล้วชน
น้องกลัวน้องกลัวหรอกพอแล้วให้เขาจับเอง
ตุ๊กแก ตุ๊กแก วู
อ่าลองวางไว้วางไว้น้องจะกล้าจับไหม ด้วง โอ้ตอกแก
ไม่ใช่ตุ๊กแกปกป้อง
อืม
อืม
เอาวางไว้วางไว้เขาจะทำยังไง
วัน
ยาน
อย่า
กลัวลูกกลัว
กลัวเหรอ หนูกลัวเหรอ
กลัว
โอ้ อืม อืมอืม อืม อืม เออ
อะไรวะ ไหนวะโอ้พี่
อืม อืมอืม
จะกินแมงเมาหรอกวะ
เออด้วง อืม
ขาด มาแล้วอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้วแล้ว
โอ้โหเห็นบาปไม่แห้งเออเห็นบาปไม่แห้ง
เอามานี่ลูกเอามานี่แล้ว
ห้าม
เยอะก็คือดังไงทัวร์ลงมีแต่คนแบบคอมเมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวแสดงช่วยไหมลูกก็ช่วยไหม
อ่าช่วยหน่อยเร็วด้วงล้มไอ้เจ๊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 
เออเดี๋ยวช่วยเอง
ให้น้องให้น้องช่วยให้น้องช่วย
ให้น้องเล่นให้น้องเล่นให้น้องมันเดิน
อ้า
อ่ะ
เออ
อืม
ดวงกัด
เราเรานั่งดูน้องสักพักก่อน
โดนกัดเลย โดนกัดเลย
กัดกัดกัดนะลูกเนาะ อืม
อืม
ให้โลกอะให้ป่าท้ายคลิปกับลูกน้องก็ไปนั่งฟังผมนั่ง
อืม
โนโนนี่ดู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 กัดไหมลูก
เอ๊ะวันนี้ปกป้องเห็นอะไรเนาะ เออ
โอ้นั่นนั่นนั่นกัดไหมลูกไปดูสิ
มันคืออะไรเอ่ยโอ้ยกลัวกลัว
โอ้ ย
ปกป้องปกติไม่เคยกลัวอะไรนะ
ไปดูลูกไปดูไปเตะเตะไปเตะ
อ่ะมาดูดิ นี่คือด้วง ด้วงน้อย เอาอ่ะอ่ะ
ไปดูอีกไปดูอีกแล้วบิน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 
อ่ะอ่ะอ่ะมันจับแล้ว จับแล้ว กลัวอะไร โอ้ยหนีหนี หนีไปไกลมากเลย
มันกินมันกินไม้แล้วลูกกินไม้แล้วนี่โอ้ยกินแล้วกินแล้ววายวายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมามัมแล้วนะอืมอืม
มันต่อยมวย
อืม อู้
โอ้
ว้าวว้าวกันลูก โอ
ว้าว
้
บ้านมันเห็นจริงด้วย
ว้าว
ว้าวเลยเอา
จับไม้
<laughs>
เขาวิ่ง เออถึงก็เอาเชือกไอเชือกสีเขียวๆมาจะให้น้องดึงจับเชือกเขียวๆมาว้าวว้าว มาดูมาดูมาดูลูกแล้ว
เดี๋ยวโดนหน้าน้องลูก
เดี๋ยวมันโดนน้อง
อ่ะ ให้มันเกาะนี่ อืม เออ
เกาะอย่างนั้น
อ่ะจับจับ
น้องจับเองหรอลูก น้องจับเองปล่อยปล่อยแล้วน้องจับเองลูกปล่อยปล่อยน้องทำงั้นน้องน้องกลัวเออว้าวปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยน้องทับปล่อย
มาดูตรงนี้ อือหือ
ปล่อยเลยปล่อยเลยค่ะ ว้าวว้าว
ว้าว
เอามาให้แม่
ไปไปเอามาไป
มาให้แม่ ว้าว
อืมว้าว
เห็นแล้วว้าวเลย
กลัวกลัว
บึ้น
อ่ะ ไม่ต้องใส่น้องกลัวหรอก
แม่ชอบอยู่กับแมวเล็กๆ
อืม เออ เอ้ย เอ้ย โอ้ย
แอลลันปัดเลยลูกแอลลันปัดให้น้องดูเลยแอลลันปัดก่อน อืม
อืม
ว้าวแอลลันปัดลันปัดด้วยลูก โอ้ Lady go จับแล้ว โอ้ no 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 อุ้ย อะไรแมงคามด้วงอะไรอะไรคาม
คาม <laughs>
แมงคามปกป้องมาดูเร็วว้าวนี่ว้าวสิ
เออเอาไมโครมาให้แมงเล่นหน่อยแล้ว
ปกป้องนี่บินแล้วบินแล้วว้าวโอ้ว้าวลูกบินบินบิน
เออเมื่อกี้เมื่อกี้มันออกเก่า
บินบินบินว้าวติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ติ๊กตอก เพราะมันต้องหมุนเป็นวงกลม
อืมเดี๋ยวเรา
ป๊าป๊ามันต้องหมุนเป็นวงกลมอ่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกก่อนแตกแตกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ตักติ๊กตัก
ทำอะไรโอ้โหโอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันคือตัวอะไรว้าวติ๊กตอกติ๊ก
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ไปแล้วไปแล้วกลัวกลัวติ๊กตอกติ๊กตอก
เมื่อเมื่อกี้นอนน้ำก็ป่องถีบลืมทำอะไรไปไปไปเดินไปเออไม่มีใครอยู่แล้วอาจารย์ป้องทำหลุดนี่พี่จะใส่ป้องทำหลุดตรงไหนครับเดี๋ยวป้อง
เอาเก็บแมงนะ
ตัดตรงไหน ตัดสุดเลยบ่
อืม
ตัดให้มันจำเลย
แบบนี้
ลองเมาโอ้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 ตัวตัวตัวจะตรงหมอตัวตัวไอ้ลูกกระบุกขวดไหนตัวตัวไหนตัดอาตูโอ้เออตัดมืออืม
เพราะฉันหมดกิน
ตัวนั่นนะพี่จำโอตัวเออเออ ตัว ตัว ตัวหลวงพ่อ ตัวหนูตัวหลวงพ่ออืม อืม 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 หลวงพ่อ ฟังเลยคือเราถ่ายคลิปว่าเนี่ยคือเสีย อืม หนังขึ้นแล้ว แม่
โอ้เป๋า
นี่จับตรงนี้นี่จับตรงนี้
ดูอะไรเป๋า
ให้ปู ให้ปู ปู
ด้วงด้วง
ปูครับ ไหนอ่ะอ่ะ
ขาทวด
อืม อ่ะอ่ะ
ขาทวด
อืม อืม
โหเนาะ
นะปู นะป
อย่างเนาะอย่างเนาะ
ู
อย่างเนาะ
นะนะ
อ่า
อืมเอออ่ะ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  อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นนี่คือ อืมอืมอืม